สีแดงเป็นสีที่ปังที่สุดค่ะสำหรับใครที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันเสาร์จะมีสีดำสีน้ำเงิน และกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงนะคะ ที่เป็นสีที่หนุนดวงการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาแต่เอเลือกไม่ถูกเลย พี่แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงนะคะสำหรับใครที่เกิดวันเสาร์สีนี้จะเป็นสีที่ปังที่สุด แต่ถ้าสำหรับผู้ชายนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชอบสีแดงใช่ไหมคะ แนะนำเป็นสีดำได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นสีแดงได้พินแนะนำกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงเลยนะคะกระเป๋าสตางค์ใบนี้ออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินสัญลักษณ์ดวงตาที่สาม ดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภใหม่ๆมาให้นะคะ ลงยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า พร้อมยันพลังตัวเลข สิบหก ตัวหนุนการเงินโชคลาภณเมตตา ทุกใบจะมีพุทธคุณนโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้านเป็นพุทธคุณหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์หนุนเงินก้อนใหญ่หนุนเงินหลักล้านหลายคนก็อยากมีโอกาสมีช่องทางของเงินหลักล้านเงินก้อนใหญ่เข้ามาใช่ไหมคะ ใช้พุทธคุณนโมพุทธายะเป็นตัวช่วยเลยค่ะ พุทธคุณของยันเศรษฐีค่ะหนุนการเงินโชคลาภณเมตตาพร้อมยันนำโชค หลายคนมีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่เสี่ยงโชคไม่ค่อยได้เฉียดไปเฉียดมาติดต่อการงานเอ๊ะทำไมมันติดติดขัดขัดบางทีเราไม่รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องพื้นดวง มีปัญหาเรื่องฐานบุญหรือมีปัญหาเรื่องพลังงานด้านลบ ใช้เคล็ดลับของยันนำโชคหนุนดวงการเงินเลยค่ะกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงนี้จะเป็นหนังลายสเฟโนแบบนี้นะคะ ความยาว สิบเอ็ด เซนความกว้าง สิบ เซนความหนา สองจุดห้า เซนใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงรุ่นนี้ แปดร้อยห้าสิบเก้า บาท พินจัดส่งไปให้พร้อมเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินนะคะ จะมีทั้งใบยาวและใบสั้นนะคะ ใบยาว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งด้านในก็จะมีพุทธคุณให้ครบเหมือนกันนะคะสำหรับกระเป๋าสตางค์ใบยาว ถ้าเป็นใบยาวจะเป็นรุ่นซิปรอบนะคะ ใบสั้นจะเป็นแบบพับนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสายคล้องถอดเก็บได้นะคะ